ทางด้านของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาก็ได้มีการประชุมเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้พิการในสถานการณ์ภัยพิบัติในจังหวัดสงขลาค่ะ ที่โรงแรมสยามโอเรียนทัลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นางสุริยพันธ์ ณ สงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ก็ได้เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อมค่ะสำหรับคนพิการในสถานการณ์ภัยพิบัติจังหวัดสงขลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยงานนี้นะคะก็ได้มีหลายหน่วยงานเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ รวมถึงกลุ่มคนพิการค่ะ โดยเข้าร่วมประชุมนะคะจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทั้งนี้ทางด้านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาได้เห็นความสำคัญของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลคนพิการ รวมถึงผู้ดูแลคนพิการและกลุ่มคนพิการค่ะ ที่จะสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาให้เกิดการช่วยเหลือคนพิการกรณีหากเกิดภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งจังหวัดสงขลามีการเกิดภัยพิบัติหลายประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวาตภัย อุทกภัย อัคคีภัย ดินโคลนถล่ม รวมถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆ อีกหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะคะ และเมื่อเกิดภัยพิบัติค่ะ กลุ่มคนพิการมักจะเป็นกลุ่มเป้าหมายสุดท้ายที่ติดอยู่ในบ้าน เนื่องจากคนพิการบางรายไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ หรือบางรายไม่สามารถเตือนภัยต่างๆ ไม่ทราบการเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาในการช่วยเหลือคนพิการในสภาวะการเกิดภัยพิบัติ ทั้งในเรื่องของการอพยพ และเคลื่อนย้ายคนพิการอย่างเป็นระบบนะคะ รวมถึงการเฝ้าระวังและป้องกันตนเองเพื่อเผชิญเหตุ และการจัดระบบการเตือนภัยพิบัติสำหรับคนพิการค่ะ ที่จะสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ เพื่อให้การช่วยเหลือการเคลื่อนย้ายเป็นไปอย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ